นิเทศสร้างคน คนสร้างงาน สร้างสรรค์ความดี มีคุณธรรม ด้วยกระบวนการ เค พี เด็ด โมเดล นวัตกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนวัดระเบาะไผ่ โรงเรียนวัดระเบาะไผ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าห้าหนึ่ง หมู่ห้า ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม คน จำนวนครูและบุคลากร สี่สิบสอง คน ผู้บริหารโรงเรียน นางสาววารุณีพยายาม การพัฒนานวัตกรรมการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนางานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นวัตกรรมส่งเสริมคนดี ผู้บริหารโรงเรียนใช้กระบวนการดำเนินงานด้วยวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน เค พี เด็ด โมเดล วงจรคุณภาพเพื่อสร้างสรรค์ความดี มีคุณธรรม ให้เกิดแก่ครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชนที่เกี่ยวข้อง โดยมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ K Knowledge ขั้นสร้างความรู้ความเข้าใจ จัดประชุมชี้แจง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโรงเรียน รับฟังความคิดเห็น เพื่อสร้างความมั่นใจและตัดสินใจร่วมกัน โดยวิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอกโรงเรียนที่เป็นจุดแข็ง จุดอ่อน เพื่อนำมาพัฒนาคุณธรรมพื้นฐานร่วมกัน P Participation ขั้นการมีส่วนร่วมวางแผนพัฒนางาน แต่งตั้งและมอบหมายงานให้คณะทำงานรับผิดชอบในการวางแผน การลงมือปฏิบัติ ตลอดจนการประเมินผล โดยมีคณะกรรมการในการนิเทศติดตามงานของโรงเรียน ประกอบด้วย ฝ่ายบริหาร หัวหน้าช่วงชั้น หัวหน้างานต่างๆ ฝ่ายวิชาการ นิเทศติดตามการดำเนินงานของครูอย่างกัลยาณมิตร ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาโรงเรียนร่วมกัน เช่น การประเมินห้องเรียนคุณภาพ การประเมินกิจกรรมโครงการ และการจัดการเรียนการสอน D ดู ขั้นลงมือปฏิบัติ ครูที่ได้รับมอบหมายร่วมกับนักเรียนดำเนินงานต่างๆ ตามนโยบาย โดยเฉพาะโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท นักเรียนแต่ละระดับชั้นจัดทำโครงงานคุณธรรม ภายใต้การออกแบบกระบวนการเรียนรู้อย่างผสมผสาน บูรณาการทั้ง แปด กลุ่มสาระ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยสอดแทรกคุณธรรม ด้านความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย และการมีจิตอาสา บูรณาการในชั่วโมงการงานอาชีพ ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ การพัฒนาทักษะอาชีพขั้นพื้นฐาน หนึ่งห้องเรียน หนึ่งงานอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินกิจกรรม และการดำเนินชีวิต การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งการจัดการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ ครูจึงต้องส่งเสริมความรับผิดชอบของนักเรียนไปด้วย E Evaluation ขั้นตอนการประเมินผลการทำงานและการดำเนินงานนิเทศติดตาม การให้คำแนะนำช่วยเหลือแบบกัลยาณมิตร เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุงพัฒนางานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น T Team การขยายเครือข่ายและสร้างทีมคุณภาพ การพัฒนาเครือข่าย พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ขยายผลสู่โรงเรียนเป้าหมาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานทั้ง ห้า ขั้นตอน ส่งผลให้โรงเรียน ครู นักเรียน และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และมีคุณภาพตามเป้าหมาย
ที่จะคอยดูแล